สวัสดีครับผมพบกับช่องถนอมศักดิ์เงินรอครับผม ก็จะพามาดูทีวีในสมัยยุค 90 เมื่อ 40 ปีก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ย้อนอดีตไว้นิดนึงนะครับผมช่วงนี้นะครับ ก็คิดถึงสมัยเมื่อตอนเป็นเด็กๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลย 14 นิ้วนะครับ เป็นสถานที่ของห้างนะครับ ที่เขาเอามาตั้งโชว์ไว้นะครับ ก็เดินไปสะดุดก็เห็นก็นึกถึงสมัยเมื่อตอนเด็กๆเลยทีเดียวนะครับ เป็นทีวี ขาวดำนะครับ 14 นิ้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ เมื่อสมัยตอนเด็กๆนะครับ ก็จะไปวิ่ง ดูตามบ้านต่างๆนะครับ ที่บ้านไหนที่เขามีทีวีนะครับ ก็จะไปจ้อง หม้อไฟเขา ว่าหมุนหรือเปล่าเขาเปิดทีวีหรือเปล่าก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ออกสไตล์ประมาณนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนช่องก็ใช้มือหมุนลักษณะนี้นะครับอย่างเงี้ยฮะหมุนเปลี่ยนช่อง นะครับ ตามหมายเลขช่องนะครับ ก็จะประมาณนี้ เมื่อสมัยก่อนภาพตอนเด็กๆนะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้ดูนะครับว่า สมัยเด็กๆ ไปดูตามบ้านต่างๆจะประมาณไหนนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมภาพสมัยตอนเด็กๆสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สมัยนั้นก็คงจะเป็นเรื่องขวัญฟ้าหน้าดำนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับโอ้ติดกันงอมแงมนะครับ นี่เลยฮะ นี่ครับผม ก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับสถานที่นะครับที่ได้นำทีวี สมัยก่อนนะครับ เอามาตั้งโชว์ให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยฮะท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านใด คิดถึงเมื่อตอนสมัยเป็นเด็กนะครับ ก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับผมนะครับ เพื่อที่จะมีคลิป ดีๆ เอาไว้ให้ท่าน รับชมอีกต่อไปนะครับ เปิดปิดเสียงได้ตามปกตินะครับนะฮะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ต่อสายอากาศไว้นะครับ ถ้ามีต่อเสาอากาศก็คงจะมีรูปภาพขึ้นมาให้ดูนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวเราก็มาเปรียบเทียบกับทีวีสมัยปัจจุบันนะครับ นี่เลยครับ นี่เลยฮะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันเลยว่าปัจจุบันนี้จอขนาดนี้แล้วนะครับ จอขนาดนี้แล้วนะครับ ที่ผม เอามานำเสนอให้เปรียบเทียบให้ดูนี่คือของ LG นะครับในโฆษณาให้เลยนะครับ โอ้จอใหญ่อลังการมากแล้วราคานะครับ แล้วราคา จับต้องได้นะครับ แล้ว เมื่อผมขายอยู่สมัยก่อนนะครับ จอขนาดนี้ 200,000 กว่านะครับ พอ10ปีให้หลัง20ปีให้หลังมานี่ก็เหลือเยอะฮะ 20,000 กว่าบาทครับสำหรับจอนี้นะอย่างนี้ก็75นิ้วนะครับ LG เครื่องนี้ นะครับเหลือ 20,000 เหลือ 20,000 กว่าบาท 29,000 นะครับ พูดผิดไหมราคานะครับนี่นะฮะ นี่แหละครับ เดี๋ยวนี้ก็ พัดมาจอใหญ่มากนะครับไม่ห้าขออภัยนะครับแหมรถมันเซลเหลือ 29,900 นะครับ 29,900 นะครับจาก 34,000 กว่าๆเองนะครับราคาตั้งนะครับ เนี่ยนะ ก็ต้องขอขอบคุณบูธ LG ที่ให้ ถ่ายทำในบูธนะครับนี่แหละครับต้องขอขอบคุณนะครับ นี่นะฮะ ก็มาเปรียบเทียบให้ดูแล้วครับระหว่างทีวีสมัยก่อนกับทีวีสมัยเก่านะครับก็จะประมาณนี้นะขอบคุณบูธ LG ครับผมต้องขอขอบคุณมากๆครับผม นี่เลย สำหรับในห้างก็ จัดของขวัญนะครับ ที่ผมถ่ายทำก็ช่วงเดือนธันวาคมนะครับวันที่ 19นะครับธันวาคม 2563 นะครับภายในห้างที่ผมทำงานนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็พามาให้ชมระหว่างทีวีสมัยก่อนนะครับเมื่อ 40 ปีกับสมัยปัจจุบันให้ดูนะครับเปรียบเทียบกันให้ดู และความห่างไกลระหว่างเทคโนโลยีไปไกลมากนะครับไปไกลมาก ไปไกลมากครับ เปรียบเทียบกัน โอ้เห็นความแตกต่างในความแตกต่างของที่เป็นเทคโนโลยีนะครับนี่เลยครับ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพื้นที่สำหรับห้างแฟชั่นระยองนะครับ ครับผม นี่เป็นพื้นที่ของผมทำงานครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลยครับผม ก็จะมีคลิปดีๆให้ท่านรับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ